ดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเสาวรสกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเสาวรสที่เราปลูกไว้ มันเป็นลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราปลูกกับค้างที่เป็นเหล็กนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเสาวรสนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเสาวรส ลูกไหนที่มันสุกเก็บได้พร้อมทานแล้วนะคะ เรามาดูกัน ขั้นแรกนะคะ ลูกนี้นะคะ แล้วก็บีบนะคะ มันจะนิ่มๆนะคะ เราก็เก็บได้เลยค่ะ อันนี้เราเก็บออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผลนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ผสมนะคะ มันกลายพันธุ์แล้ว ปกติมันจะเป็นตอนปลูกนี่เป็นพันธุ์สีม่วงนะคะ ตอนนี้เป็นม่วงม่วงเขียวเขียวค่ะ เดี๋ยวดูอีกผลหนึ่งนะคะ บีบดูนะคะ ถ้ามันนิ่มแล้วเราก็เก็บได้เลยค่ะ อันนี้เราโยนลงไปก่อนนะคะ ต่อไป อันนี้จะแดงๆหน่อย ดูลูกนะคะ น่ากินจ้ะค่ะ เดี๋ยวไปลูกต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่มันร่วงเองนะคะ ที่มันร่วงเองก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ เราเก็บได้เลย ดูนะคะ อันนี้ร่วงเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูหลายวันค่ะ นี่นะคะ ที่มันร่วง มันก็จะแฟบๆนิดหน่อย เพราะว่าน้ำหนักมันจะเบานะคะ นี่ ดูนะคะ ได้เยอะนะคะ โอ้ อันนี้ใหญ่เลยค่ะ อันนี้ที่เก็บมาได้นะคะ ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เสาวรส นี่แน่ อันนี้ก็จะเป็นค้างนะคะ นี่ใบนี้นะคะ มันนิ่มนะคะ มันนิ่ม กดลงไป เหลืออีก 2นะคะ โอเค อันนี้นะคะ จะเล็กหน่อย เราจับดูมันจะนิ่มๆนะคะ เราก็เก็บได้ โอเค เยอะเลยค่ะ นิ่มนะคะ เก็บได้เลย นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเสาวรสที่เราเก็บกันนะคะ นี่ จะเป็นพันธุ์ผสมนะคะ แอบนิดนึงนะคะ โอเค เสาวรสที่เราได้มานะคะ เพื่อเราเก็บแล้วช่วงนี้เราก็สามารถนำไปสะสมไว้นะคะ ถ้าเราปลูกน้อยเราก็สะสมไว้ แต่ถ้าเราปลูกเยอะเนี่ย เราก็สามารถนำไปขายได้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะตกอยู่กิโลละ 30-60 บาทนะคะ นี่ แต่อันนี้ยังไม่เยอะนะคะ เราเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็รอเยอะๆ เราก็นำไปขายได้นะคะ หรือว่าเราจะนำมาแปรรูปนะคะ เราจะกินนะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็โรยเกลือป่นนิดนึงก็อร่อยนะคะ ดีต่อสุขภาพมาก หรือว่าเราจะมาทำเป็นเสาวรสปั่นก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ครูจอยร้อยอาชีพค่ะคลิปหน้าเราจะมาชมกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ มาแนะนำกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ